และก็รู้เลยว่าบุญทำให้สุขใจ คงเป็นเพราะฉันเองที่เคยได้ทุ่มทำไป ตั้งแต่วันแรกเจอก็ความรู้สึก มันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาได้ทำทุกบุญก็ปลื้มทุกคลา มันสุขจนล้นหัวใจ ฉันก็รู้และก็ยังคงแน่ใจบุญเท่านั้น ไม่เคยจะต้องการสิ่งไหน
ที่ของพ่อแสดงธรรมที่ของพ่อ
ภายในใจก็ชัดเจ
ประสูติที่ของพ่อปรินิพพานเราจะประกาศ
น บุญเท่านั้นที่ทำให้ฉันสุขใจทุกที
เราจะเป็นชาวพุทธ ได้ได้เต็มคำเลยทีเดียว
ก็รู้ทุกบุญที่ทำดีทุกวัน มันปลื้มทุกบุญใช่ไหม ภาพบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไป และทุกๆครั้งปลื้มใจเอาไว้ บุญทำให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกที ไม่เคยต้องการอะไรไปมากกว่านี้ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือทุกวินาที ปลื้มใจไปทุกทุกวัน ภาพบุญที่เก็บมาคิดทบทวนอย่างนี้ ทำให้ฉันนึกถึงทุกทีก็ปลื้มทุกวัน และสุขสันต์เหลือเกิน ฉันก็รู้และก็ยังคงแน่ใจบุญเท่านั้น ไม่เคยจะต้องการสิ่งไหน
จิตตนีพันดวงเท่าไหร่ฮะ
ภายในใจก็ชัดเจ
ใครชนะ
น บุญเท่านั้นที่ทำให้ฉันสุขใจทุกที ก็รู้ทุกบุญที่ทำดีทุกวัน มันปลื้มทุกบุญใช่ไหม ภาพบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไป และทุกๆครั้งปลื้มใจเอาไว้ บุญทำให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกที บุญเท่านั้นที่ทำให้ฉันสุขใจทุกที ก็รู้ทุกบุญที่ทำดีทุกวัน มันปลื้มทุกบุญใช่ไหม ภาพบุญนั้นยังคงจดจำไม่จางหายไป และทุกๆครั้งปลื้มใจเอาไว้ บุญทำให้ใจสุขสันต์ปลื้มใจทุกที No no บุญทำให้ใจสุขสันต์นะ ปลื้มใจ
สา
ทุกที
ธุ โอเคครับผมครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Ehipassiko, come and see, you know. The teaching of peace, the teaching of love, the teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore.
Ehipassiko, come and see, you know. The teaching of peace, the teaching of love, the teachings of the Buddha is for all who want to be free forevermore.
But don't
ค่ะ ชื่อจริยานะคะมาจากสวิตนะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากที่ได้ตัดสินใจมาทริปนี้นะคะทริปตามรอยพระศาสดากับ ดี โอ ยู ที่มานี่ก็เพราะว่า เรียนที่ ดี โอ ยู นะคะแล้วก็เห็นทาง ดี โอ ยู มีโปรแกรมนะคะพอดีก็เรียนเรื่องพระพุทธศาสนาพอดีก็เลยนึกอยากจะมาค่ะมาแล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจมากไม่คิดเลยว่า จะความปลาบปลื้มใจน่ะจะจะมีมากขนาดนี้มาแล้วรู้สึกว่าปลื้มมากอยากเชิญชวนนะคะว่าทริปทริป ตามรอยพระศาสดานี่เป็นทริปที่มีค่ามากเป็นทริปที่ มีคุณค่าได้ทั้งความรู้ความสุขแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ได้ความบันเทิง มา ได้ฟังธรรมะนี่เป็นอะไรที่สุดยอด อยากชวนให้ทุกคนมานะคะแล้วก็อินเดียไม่ได้ใช่ เหมือนที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังนะคะว่ามาอินเดียแล้วจะลำบากอะไรนี่นะคะคือมันไม่ใช่เลยมาแล้วสะดวกสบายมากับ ดี โอ ยู นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชอบเจริญพาณิชย์นะคะ พี่มาจากอังกฤษค่ะ เอ่อมาทริปนี้ก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มนะคะ เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มมากเลยค่ะ เพราะว่าได้มาเห็นเอ่อ สิ่งที่เราใฝ่ฝันมานานมากแล้ว ได้มาแล้วพี่รู้สึกว่าประทับใจมากค่ะ พระอาจารย์น่ารักมาก ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ น้องๆก็ดูแลเป็นอย่างดี สัปปายะทุกอย่างเลยค่ะ ท่านเมตตา ท่านจะบอกประวัติ จะเล่าประวัติของประเทศอินเดียและประเทศเนปาลให้ให้พี่ได้ รับฟัง พี่รู้สึกว่า ประทับใจจริงๆค่ะ พอได้มาเห็นจริงๆแล้วรู้สึกว่าเรามีบุญมากค่ะ การมามากราบ สี่สิ่งที่ที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้ปรินิพพาน ท่านประสูติ พี่บอกว่าเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วในในการเกิดมาเป็นลูกศิษย์ของท่านมาเกิดมาเป็น ผู้คนที่อยู่ในพระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ มาค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งเดียวที่ว่าบางคนอาจจะมีมีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นเองที่จะได้มา มาเถอะค่ะ ทัวร์ก็ดูแลเป็นอย่างดี ที่พักสะอาดสัปปายะทุกอย่างนะคะ ขอให้ทุกท่านมา